โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของเฟซครับพบครับ วันนี้ก็จะมาเล่น เป็นโหมด ที่เราจะเป็นโค้ชเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็จะ มา พูดนิดหน่อยแล้วก็บรรยายไทยบ้างเป็นบางครั้งครับ ก็จะเป็น AI ดวลกันเองครับก็นะ อย่าว่าผมแล้วกัน AI ดวลกันเอง นะจ๊ะ เริ่มเลยแล้วกัน
Ground that barely needs an introduction. The grand theatre for many a footballing song. Welcome to the
อยู่ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะแมนยูเป็นเจ้าบ้าน
Peter Drury, and this
ลิเวอร์พูลเป็นทีมเยือนครับผม
for that feature, and may I say a big hello to
เริ่มลงสนาม วันนี้ 11 ตัวจริงของฝั่ง แมนยู ก็ เดี๋ยว
The players and officials stand tall for the anthem.
ใจเย็น โอเค ก็เริ่มถ่ายรูปกันไปแล้วเตรียมลงสนามครับผม จะเป็นตัวจริงของแมนยูตอนนี้โกคุณสัปตูเดเกอากองหลังฟิลโจน มาคอโลโจ
Smalling,
คิสมอลลิง โลโฮ
Rojo,
เอบาเลนเซีย กองกลางมีชนายเดลินสบายใจไซเกอร์ไม่นะผมลืมเดี๋ยว ขออภัยครับ นี่มาดูตัวผู้เล่นตรงนี้เลยแล้วกัน
Now the lineups for the game.
นี่ก็กอง กลางของแมนยูตอนครับเป็นชนายเดลินกับสวาเจนสวายเจไนเกอร์ กองกลางตัวรุกเป็นฮาเลล่าจนมาตาแล้วก็มาติโย ส่วนกองหน้าเป็นเวลูนี่ครับ ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลสัปตูเซเจลมิโนเรต กองหลังโมเรโน ซาโคสเกล อ่านไม่ออกขออภัยครับ คาย กองกลางอิลิแคน ลูคัส เจมิลเนอร์ อันเดลลานา คูตินโย ส่วนกองหน้าเป็นออริ กินครับ โอเค อ่านผิดขออภัยด้วย เป็น AI ดวลกันเองนะครับ
Here we go.
จ้ะ เราจะใจเกอร์เปิดไปให้ลูนี่ลูนี่ทำไงส่งต่อติด
Got to choose
นิดนึงครับเจมิลเนอร์เลี้ยงขึ้นมาแล้ว
in turn
เจมิลเนอร์ทำไงสวาใจเตอร์ประกบอยู่
opening up more options for Bellingham defence and midfield.
ลูคัส
His ability to find space
แคน คูตินโญ่
in such a crowded spot is so valuable to his team.
พาย
Yeah, I'm inclined to agree.
เลี้ยงขึ้นมาแล้วครับ ตรงกลางว่างขอบอลอยู่ลาลาน่าชิงกันสวยมากครับยังไงครับโอ้โหยิงไปเข้า
Origi.
มือ DKR
Here's the first shot on goal.
ว้าว ทักทายก่อนเลยครับทางฝั่งของแมนยู เบลูนี่เอ้ยลิเวอร์พูลขออภัยครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายทักทายก่อน
Philippe Coutinho.
คูตินโญ่ลูคัส ซิโก้สวายไซเกอร์ดักได้ครับ แคนก็แย่งกลับคืนมาได้เหมือนกัน
Roberto Moreno.
คูตินโญ่แคน อ้าว มูเรโน่ไปลื่นนับไม่รู้กันไปลื่น
Was going somewhere, but they'll have to go again.
อีก ลูนี่ฮะตรงกลางขอส่งไปให้กับ ลึกเกินไปเข้ามือมิโนเล่รีบเปิดยาวขึ้นมาเลยครับเอาแล้วถึงแม่นด้วยมิลเนอร์คูตินโญ่คืนกลับไปที่ลูคัส
United the opening moments of the game.
คูตินโญ่ซาโค ลูคัส เจมิลเนอร์ใช่ปะวะ ไม่รู้
Mamadou Sakho.
แคน
Mamadou Sakho.
คูตินโญ่
First quarter of an hour gone.
ส่งชิ่งกันมาชุ่มกันมา 1-2 ครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายของเกมได้
On target.
ตรงกลางขอแล้วครับเอาเปิดไปให้ถึงด้วยครับเอาแล้วครับยังไงครับ
Find a finish now.
โอ้โหไปช้าครับ ออริกิ น่าเสียดายครับ เด็กผู้รักษาประตู DKR เปิดเกมขึ้นมาใหม่
I think he was a little
ใครเก็บบอลได้ครับ
exactly
เบลูนี่เก็บได้
There were so many
คืนไปที่สวาชใจเกอร์
you should be totally surprised that he actually went for the shot from
โมเรโนดักได้ฮะบอลไปไม่ถึงเจอมาต้า คืนกลับไปโมเรโน
Alberto Moreno.
โมเรโนเลี้ยงขึ้นมาไม่มีใครเข้าบอลเลี้ยงไปเรื่อยๆกินแดนคูตินโญ่หลุดมาแล้วครับทางขวาจังหวะนี้ยังไง โอ้โดนดักได้ครับโอ้โหทางออกมาสวยๆเลย20 นาทีผ่านไปยังไม่ค่อยมีจังหวะหวาดเสียว มีอยู่นิดหน่อยเอาวาเลนเซียไปแย่งมาได้ครับยังไงเจอกับโมเรโนยังไงเปิดเข้ามาลูนี่ไม่ใช่ลูนี่เอ้ยอันเดเทเรล่าไม่ถึงครับโอ้น่าเสียดาย คายเข้ากลางไปมิลเนอร์คืนกลับไปคาย มาชานมาที่ชาน <laughs> อ่านว่าชานไปอ่านแคนตั้งนานเนี่ยไอ้บ้า ซาโคยังขึ้นมาเรื่อยๆคืนกลับไปโมเรโน คูตินโย มิลเนอร์ ส่งไปที่อองหน้าครับออริกิยังไง เอายังไงครับโอ้โหเอาจังหวะนี้ฮะเจมิลเนอร์ดักได้ครับยังไงครับเจอคิสมอลลิงเอามาออริกิยิงโอ้โหติดเซฟโดย DKR ครับโอ้โหได้จังหวะอีกแล้ว เอาแล้วเจอมาต้าคืน DKR เปิดบอลยาวมาเวลูนี่ มงได้แต่ว่าก็ลิเวอร์พูลก็เป็นฝ่ายดักบอลได้เช่นเคยครับ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายของเกมได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ช่วงนี้ ตอนนี้ด้วยครึ่งแรกนะ
Klein.
คาย
Untidy challenge.
อ้าวเป็นการฟาวล์ของทางฝั่งแมนยูครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายได้
Free kick given.
นี่ครับไปเข้าข้างหลังเขานะครับวาเลนเซีย ไปมิลเนอร์
At half time,
ไปยังไงเอ่ย
three goals.
เกล ซาโค ลูคัส ชาน
Saka.
บอลไวมากครับสไตล์เจเกนคอป ชานอีกแล้วชานเลี้ยงเข้ามาคูตินโญ่ยังไงครับ
Coutinho.
คูตินโญ่ให้ไปที่ลูคัสออริกี้ได้บอลอยู่ฝากบอลไปที่ออริกี้ ออริกี้ยังไงเปิด
With the ball forward.
ติดสไวสใจเกอร์อีกแล้วครับ อ้าวมงไปก็ไม่ดีแล้วสมอลลิงนะเปิดยาวให้ลูนี่อีกแล้วครับ
Smalling driving forward.
ลูนี่ไม่ได
Sako.
้
It out.
โอ้โห
Klein.
ใคร คืนกลับไปครับเราเข้ามากลางใหม่ ส่งไปที่คูตินโญ่ชิงกันแบบเร็วๆมากครับเร็วมาก ลูคัส คูตินโญ่
Philippe Coutinho. Origi.
ลูคัส โอ้หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเสมอ
45 minutes
กับลิเวอร์พูลไป 0-0 ทีมเยือนเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าครับ
First half of the first 45 minutes. Well, this has been a very frustrating day so far, especially for the striker.
ผม ยังเห็นได้ชัดเลยครับ
Surely the team created they have been
การเปอร์เซ็นต์การทำบอลนะครับ
It's
ไฮไลท์ดูไม่ได้
half, just the goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break.
นี่ฮะ นี่เดี๋ยวเรามาดู
0-0.
เปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ลิเวอร์พูลเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ 76% แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 24% นะครับส่วนยิงเข้ากรอบ 2ยิง 2 เข้ากรอบ 1 ฝั่งของแมนยูไม่ยิงเลยไม่ได้ยิงเลยครับโอ้โห การแก้เกมของหลุยส์ฟันเกานะครับจะเป็นยังไงเราต้องเดี๋ยวต้องมาดูกัน โอ้ก็เกมนี้เขาไม่ค่อยมีอะไรฮะลิเวอร์พูลผ่านเยอะกว่า มาเรามาติดตามชมเกมในครึ่งหลังกันเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาต โอเคยังไม่เหนื่อยกันนะ มา เริ่มเกมครึ่งหลังครับ เจ้าบ้านทีมเยือนจะเป็นฝ่ายเขี่ยจากขวาไปซ้ายบ้างครับ
Underway again. At least there's always a plus side to the scoreless half.
โอเค
Defence is do what they should. It's going to take good imagination to break the deadlock here.
ขออภัยนะครับแป๊บ นึง ชานเห็นคูตินโญ่วิ่งนำทางไปให้ทางซ้ายมีโอ้ไม่ให้ครับหรือให้ช้าหรือไม่เห็นก็ไม่รู้ครับ
Philippe Coutinho.
โอ้คิตินโญ่คืนกับชาน
Philippe Coutinho.
เล่นกัน 2-3 คนลาลาน่ามิลเนอร์ชิงกันสวยมากครับโอ้แต่ติดนิดเดียว
Lallana. Coutinho.
โลโฮ
Forward.
ชิปข้ามไปที่เวลูนี่แต่ก็ไม่น่าได้จะได้
He found his man.
ซาโก้เก็บบอลได้คืนไปที่มิโนเลต มิโนเลตเล่นสั้นไปที่โมเรโน โมเรโนยังไงครับส่งไปที่ชาน ชานเข้ากลางคูตินโญ่คูตินโญ่จ่ายไปจะจ่ายค่อยกับจิกกี้ก็ติดไปแล้วครับ เดี๋ยวผมเอาสเตอร์ลิตลงมาในฝั่ง ของไอ้นี่แล้วกัน อ้าวลืมไป ลืมเปลี่ยนให้มันนี่ได้อ่ะเอา ช่างมันเถอะ ผมก็แบบนี้ไปแล้วกัน วาเลเซีย ยังไงครับทุ่มไปให้จวนมาต้าฮะชเนเดลิน หลอกไปได้ครับเจอโมเรโนเปิดเข้ามาโอ้โหไม่ถึงลูนี่แล้วครับ
Away from immediate danger.
ชานลูกัส เล่นกันแบบไม่กลัวเลยครับโอ้โหคอมบอล ส่วนใหญ่จะเจอกันที่กลางสนามมากกว่านะครับ ใครเลี้ยงมาได้ไม่มีเพื่อนช่วยเพื่อนไม่มีเพื่อนช่วย มาลุมกัน 2-3 คนแล้วครับอู้ยังเอาตัวรอดไปได้กลับคืนมาที่เจมิเนอร์คูตินโญ่เข้ากลางไปกิรี โดนแย่งไปโอ้โหเนี่ยฮะสู้กันไปที่กลางสนามก็แย่งกันไปแย่งกันมา
Who's going to make this theirs?
โอ้ กองหน้าตัวเป้าก็เหมือนเป็นเวลูนี่เลยนะครับฝั่งแมนยูก็คือเปิดมาให้เวลูนี่เก็บบอลนะคะ
Yeah, I think it's a scoreline
มิลเนอร์ ส่งเข้ากลางไปลาลาน่า
Combined attempts at goal
เจมิลเนอร์
aren't high in numbers, and
ผ่านมาชาน
something to spark this contest.
มิลเนอร์ ลาลาน่า กิรีคูตินโญ่ คืนกลับไปมิลเนอร์ครับทางฝั่งลิเวอร์พูลไม่ได้ก็ตั้งใหม่ครับ แมนยูยังเก็บบอลไม่ได้เลยครับ ถือว่าเป็นงานยากนะครับนี่เล่นในบ้านด้วยนะเนี่ยทำยังไงดี
It's looking funny.
ไปยังไงไม่ทันแล้วครับ โลโฮแมนยูเป็นฝั่งได้ทุ่ม มาดิโอ สบายใจบัสเตียนสบายไซเกอร์ เบลูนี่ครับนี่ฮะเบลูนี่เจอกับซาโก้โอ้ซาโก้แย่งมาได้ครับ มาแล้วครับ เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลได้บุกอีกแล้ว เอา กิรีแต่กิรีเปิดไม่คายได้บอลไหมถึงไหมครับถึงครับยังไงโอ้มาดิโอยังใช้ความแข็งแกร่งแย่งบอลไปได้ครับเอาจะไปช้าโดนออริกิแย่งได้เอาออริกิก็ไม่รู้กันอีกกับเพื่อนอีกโอ้ น่าเสียดายครับ เอายังไงเอ่ยเบลูดี้ได้บอลครับทำฟาวไปแล้วครับโอ้ผู้ตัดสินอ๋อ เหมือนจะให้เป็นลูกได้เปรียบแต่พอเห็นแมนยูไม่ได้เปรียบก็ ไม่ใช่ครับโอ้โหฟาวสองซ้อนเลยครับ เป็นฝั่งของชาญที่ไปทำฟาวของจวนมาต้าไปเหยียบเท้า แมนยูจะ set piece ขึ้นมา เปิดมาให้กับอันเดียนทิเลล่าไม่ถึงอีกแล้ว กิรีฝากลูคัสกิรีอีกแล้ว
Territory, but no joy.
มิลเนอร์อ้าวโดนมาเดียวดักได้แล้วครับอ้าวแล้วลูนี่จังหวะนี้หลุดเดียวไปครับเวลูนี่เจอกับโอ้มินาเลสครับโอกาสน้อยกว่ายิงเข้ากรอบน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลน้อยกว่าแต่พอดักได้สวนกลับแล้วยิงเข้าไปเลยครับ โอ้โห นี่โอกาสน้อยกว่าทุกอย่างเลยนะครับนี่เป็นการยิงประตูครั้งแรกด้วย สวนกลับแล้วหลุดเดี่ยวยิงเข้าเลยครับมินาเลสเซ็งเลยครับ
He's alert.
โอ้ลูกเกมดีกว่าเยอะเลยแต่ว่า
Too quick for the keeper.
ว้าย คือลูกเกมดีกว่าเยอะครับแต่ว่า ไม่สามารถที่จะทำประตูได้แล้วจังหวะนี้ฮะ โนเนโนไปพลาดนะแล้วจังหวะนี้เห็นลูนี่วิ่งขึ้นไปส่งไปให้เลยแล้วหลุดเดี่ยวทางนี้ลูนี่ไม่พลาดครับโอ้โหเข้าประตูไปเลย เหมือนผมจะพลาดเข้าข้างลิเวอร์พูลไปนะ ขออภัยครับ โหดูจังหวะนี้ ลูนี่ครับหลุดเดี่ยวไปยิงโอ้โหจังหวะนี้เป็นประตูไปเลยครับ โอ้ เอาแล้วครับเจเกนคอป มีโอกาสเยอะแต่ไม่สามารถทำประตูได้ทางฝั่งเขาโต้กลับพุ่งลูก
Manchester United take the game on.
เดียวจบเลยครับ เอาแล้ว ครับทำยังไงดี
It was a long time coming, but I think it's fully merited. They've applied themselves extremely well.
ถ้าเสมอก็ลิเวอร์พูลก็ถือว่ายังได้เปรียบนะครับเพราะว่า เขาเป็นเจ้าบ้านเอ้ยแมนยูเป็นเจ้าบ้านเสียประตูไม่เป็นไรหรอก
Origi.
ถ้าเสมอ 1-1 แล้วเราไปแล้ว ลิเวอร์พูลไปเสมอ
1-0 as we head towards the end.
0-0 ในบ้านแล้วลิเวอร์พูลก็จะเป็นฝ่ายเข้ารอบด้วย away goal นะครับโอ้
Now it's Rooney.
แต่ถ้าแพ้ 1-0 นี่ค่อนข้างเสียเปรียบอยู่ลูกหนึ่งเอ้าเฮเลน่า
Herrera.
เอ้าโอ้โหความผิดพลาดของกองหลัง ลิเวอร์พูลอีกแล้วครับ
Ahead.
โอ้โห ลิเวอร์พูลครับล้าหรือเปล่า
Warning.
โอ้โหแมนยูสวนกลับมา2โป้งหาย
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
ประมาทไปนิดนะกองหลัง ลิเวอร์พูลโอ้โห
Look, I don't want to take anything away,
มิโนเลตกระตุ้นลูกทีมนะครับโอ้โห
but goes to his way into position. Then where was the communication in that defence?
ต้องกระตุ้นลูกทีม นะครับ
Who was taking charge? Nobody.
นี่ครับดู เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับลูนี่เลี้ยงขึ้นมาแล้วครับดู ดักกันอยู่2คนเหมือนจะไม่มีอะไรพอเปิดเข้ามาได้ปั๊บชานก็เหมือนดักได้แล้วแต่เฮเลล่าไปฉกบอลมาได้แล้วยิงจังหวะนี้เข้าประตูไปเลยครับ2-0แล้วครับอ้าวจะเอายังไงแล้วครับเจเกนคอปต้องแก้เกมแล้วครับโดน นำไปถึง2ลูกครับไม่ดีแล้วครับ2ลูกเลย
United themselves a 2-goal cushion.
การเกมต่อไปนี้ถ้าจะพลิกเข้ารอบนี่น่าจะลำบากพอสมควรครับ
Roberto Moreno.
ลำบากมากด้วยไม่พอสมควรอ่ะ
Into stoppage time, they must make something of this.
อันนี้ก็เป็นเกมเฉยๆนะ เดี๋ยวว่าผมละกัน
Schweinsteiger.
โอเค
And Herrera.
ใครชอบหรือผมไม่ดีอะไรหรือผมไม่เป็นยังไงก็
Roberto Rojo.
ฝากติชมไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ
Forward.
เอาลูนี่หลุดมาอีกแล้วยิงโอ้โหเซฟไปได้ครับมิโนเลต
Well, that was a really awkward
โอ้คราวนี้มิโนเลตบอกไม่ยอมแล้วครับเพราะถ้า
Really.
3-0 นี่
Maradona.
โอกาสเข้ารอบต่อไปไม่มีแล้วครับแทบไม่มีเลยครับ
Origi.
สมอลลิงดักได้ฟิลโจนคืนไป
Phil Jones.
ใครชอบก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด
Lifting it over.
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผม
Ball.
ทำแน่นอนตอนก่อนที่อ้าวจบเกมไปแล้วครับ
So they bask in their win.
โอ้
A
2-0 เกมพลิกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
professional performance. Well deserved.
ชนะลิเวอร์พูลไป 2-0 ครับลูกเกม
So there it is.
แย่กว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลแย่กว่าแต่
What's you most about that? Listen, I've experienced the highs and the lows of Derby Classic,
คมจริงๆครับ ดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับ
when you win it, it's pretty special.
69 ต่อ 20 31 ครับ
There's so much at stake.
โอ้โห
It's almost a relief to get it over and Certainly can identify with
เวลูนี่ก็เป็น Man of the Match ไปนะครับ
Arsenal.
โอเคนะฮะสำหรับ
It's time for me to say thanks to Jim for his wisdom
การ แข่งขันนี้ใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะ
and to wish you all a very good evening.
ใครไม่ชอบ ก็ ติชมกันได้นะครับว่ามันไม่ดียังไงควรจะให้ผมทำยังไงในการทำอย่างนี้ครั้งต่อไปผมอาจจะอัดแต่เปสก็เป็นได้ นะครับ นั่นแหละ อดีนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะสนุกกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย